ยามเย็นนะก็นี่ หมายแบบ ตรงนี้จริงๆแล้วเป็นคันดินฮะทีนี้น้ำมันล้นขึ้นมาปลาจากไอ้ที่น้ำลึกมันก็ จะขึ้นมาอยู่ด้านบนนะฮะตอนนี้ เราก็ใช้เป็นเหยื่อยางครับตัวนี้ก็จะเป็น เหยื่อยางศรพิษเป็น newศรพิษนะฮะเนี่ย ก็เป็น newศรพิษ ทำไมถึงเป็น newศรพิษเลยครับก็จริงๆมันเป็นงานแก้ไขจากศรพิษตัวเดิมฮะเป็นงานปรับปรุง เพื่อ ให้เกิด การใช้งานได้ ยาวนานมากกว่าเดิมฮะนี่ฮะ บาสปินก็ยังมันเป็นเหมือนเดิมครับนะฮะก็เปลี่ยนรูปทรงเหยื่อ ก็ นะที่ เคยใช้อยู่ลองกลับมาใช้ดูครับ นะ newศรพิษ เยี่ยมครับ